สวัสดีนักเรียนชั้นป .4 ทุกคนนะคะ วันนี้ครูจะมาสอนเรื่องเศษส่วนที่เท่ากันโดยการคูณ จุดประสงค์การเรียนรู้นะคะ นักเรียนสามารถเขียนเศษส่วนให้เท่ากับเศษส่วนที่กำหนดให้โดยการคูณได้ ก่อนที่เราจะไปเรียนกันนะคะ ครูก็จะมีคำถามหรือปัญหาชวนคิดให้นักเรียนได้ลองคิดก่อนนะคะ โดยปัญหาชวนคิดนี้นะคะ ครูจะมีรูปมาให้นักเรียนดู 4 รูป โดยรูปแรกก็คือรูปนี้นะคะ สังเกตเห็นว่ารูปที่ 1 ครูแบ่งออกเป็นกี่ส่วนคะ 2 ส่วน ครูระบายสีไป 1 ส่วน เขียนเป็นเศษส่วนได้ก็คือเศษ1ส่วน2นะคะ รูปที่ 2 สังเกตไหมว่าครูแบ่งออกเป็น 4 ส่วนนะคะ รูปที่ได้ครูระบายสีไป 2 ส่วน เขียนเป็นเศษส่วนได้เป็นก็คือเศษ2ส่วน4นะคะ เรามาดูรูปที่ 3 กันเลย รูปที่ 3 ครูแบ่งออกเป็นกี่ส่วนคะ 1 2 3 4 5 6 แบ่งออกเป็น 6 ส่วน ครูระบายสีไปกี่ส่วนคะ 1 2 3 3 ส่วน เขียนเป็นเศษส่วนได้ก็คือเศษ3ส่วน6นั่นเองเรามาดูรูปสุดท้ายกันนะคะ รูปที่ 4 รูปที่ 4 ครูแบ่งออกเป็นกี่ส่วนคะ 1 2 3 4 5 6 7 8 8 ส่วน ครูระบายสีไปกี่ส่วนคะ 1 2 3 4 ระบายสีไป 4 ส่วน เขียนเป็นเศษส่วนได้ก็คือเศษ4ส่วน8นั่นเอง นักเรียนเห็นแล้วทั้งหมด 4 รูป ครูอยากจะทราบว่าทั้ง 4 รูปที่ครูให้มานี้เท่ากันไหมคะ นักเรียนคิดว่าเท่ากันไหม ยังไม่มั่นใจ บางคนก็บอกว่าเท่ากันไม่เท่ากันนะคะ เราจะมาลองดูว่าทั้ง 4 รูปนี้เท่ากันไหมนะคะ เรามาดูรูปที่ 1 นะคะ ก็คือแบ่งออกเป็น 2 ส่วน ระบายสีไป 1 ส่วน ก็คือเศษ1ส่วน 2 กับรูปที่ 2 นะคะ ซึ่งแบ่งออกเป็น 4 ส่วน ระบายสีไป 2 ส่วน คือตรงนี้นะคะ เขียนเป็นเศษส่วนได้ก็คือเศษ2ส่วน 4จะเห็นว่าส่วนที่ระบายสีรูปที่ 2 คือตรงนี้นะคะ เห็นไหม เป็น 2 เท่าของรูปที่ 1 ก็คือตรงนี้ โดยเราจะเอาเศษส่วนในรูปที่ 1 ก็คือเศษ1ส่วน2 ตรงนี้ เห็นไหมคะ ถ้ามันเป็น 2 เท่า เราก็นำ2มาคูณทั้งตัวเศษและตัวส่วน 1 คูณ 2 ได้ 2 2 คูณ 2 ได้ 4เราก็ได้แล้วว่าเศษ1ส่วน2เท่ากับเศษ2ส่วน4แสดงว่ารูปที่ 1 กับรูปที่ 2 เท่ากันนั่นเอง เดี๋ยวเราจะมาเทียบรูปที่ 1 กับรูปอื่นดูบ้างนะคะ ต่อไปครูก็จะนำรูปที่ 1 ก็คือเศษ1ส่วน2ไปเทียบกับรูปที่ 3 ก็คือรูปนี้ก็คือเศษ3ส่วน6แล้วนักเรียนก็สังเกตว่า รูปที่ 3 นะคะ เห็นไหม ส่วนที่ระบายสีตรงนี้เป็น 3 เท่าของรูปที่ 1 คือตรงนี้ เช่นเดิมค่ะ เราก็นำเศษ1ส่วน2ตรงนี้นะคะ เป็น 3 เท่า เราเอา 3 มาคูณทั้งตัวเศษและตัวส่วน 1 คูณ 3 ได้ 3 2 คูณ 3 ได้ 6เราก็ได้แล้วว่ารูปที่ 1 เท่ากับรูปที่ 3 ด้วย ก็คือเศษ1ส่วน2เท่ากับเศษ3ส่วน6เรามาเทียบรูปที่ 1 กับรูปที่ 4 ดูบ้างนะคะ รูปที่ 1 ก็คือเศษ1ส่วน2ก็คือรูปนี้ รูปที่ 4 ก็คือแบ่งออกเป็นกี่ส่วน 8 ส่วน ระบายสีไป 4 ส่วนก็คือเศษ4ส่วน8 เช่นเดิมค่ะ นักเรียนสังเกตดูว่าส่วนที่ระบายสีของรูปที่ 4 ก็คือรูปนี้เป็นยังไงคะ เป็น 4 เท่าของ รูปนี้เหมือนเดิมเราก็นำเศษ1ส่วน2ของรูปที่ 1 รูปนี้เป็น 4 เท่าตรงนี้เห็นไหมคะ เราก็นำ4มาคูณทั้งเศษและส่วน 1คูณ4ได้ 4 2คูณ4ได้ 8 เราก็จะได้แล้วว่ารูปที่ 1 เท่ากับรูปที่ 4 ก็คือเศษ1ส่วน2เท่ากับเศษ4ส่วน 8 จะสังเกตว่าจากที่เราทำมาทั้งหมดเนี่ยทั้ง 4 รูปทำไมคะ เท่ากัน อันนี้ครูจะเรียกว่าเป็นวิธีการทำเศษส่วนที่เท่ากันโดยการคูณ ซึ่งนักเรียนเนี่ยจะทำได้โดยก็คือ นำจำนวนนับจำนวนเดียวกัน คูณทั้งตัวเศษและตัวส่วนนั่นเองนะคะ ทีนี้ครูก็จะมีตัวอย่างให้นักเรียนดู มาดูตัวอย่างกันเลยนะคะ ตัวอย่างของครูก็คือให้นักเรียนหาเศษส่วนที่เท่ากับเศษ1ส่วน3อีก 3 จำนวน เรามาดูวิธีทำกันเลยนะคะ ตัวแรกเศษ1ส่วน3ยึดมานะคะจากโจทย์ ครูจะทำให้เศษ1ส่วน3ตรงนี้เป็น2เท่า ครูก็นำ2คูณทั้งเศษและส่วน1คูณ2ได้2 3คูณ2ได้6เราก็จะได้เศษส่วนที่เท่ากันตัวแรกแล้วนะคะ ก็คือเศษ1ส่วน3เท่ากับเศษ2ส่วน6เรามาทำตัวที่2กันเลยค่ะ ครูจะทำให้เศษ1ส่วน3เนี่ยเป็น3เท่านะคะ ครูก็นำ3เห็นไหมคะ คูณทั้งเศษและส่วน1คูณ3ได้3 3คูณ3ได้9เราก็จะได้ตัวที่2แล้วก็คือเศษ1ส่วน3เท่ากับเศษ3ส่วน9เรามาดูตัวสุดท้ายกัน ครูทำเป็นกี่เท่าคะ ดูตัวแดงๆ4เท่า ก็คือนำ4คูณทั้งเศษและส่วน1คูณ4ได้4 3คูณ4ได้12เราได้ตัวที่3แล้วนะคะ คือตัวสุดท้ายที่ครูต้องการหา ก็คือเศษ1ส่วน3เท่ากับเศษ4ส่วน12เราก็ตอบได้เลยนะคะว่าเศษ1ส่วน3เท่ากับเศษ2ส่วน6เท่ากับเศษ3ส่วน9เท่ากับเศษ4ส่วน12ทีนี้เราก็ได้เศษส่วนที่เท่ากับเศษ1ส่วน3ครบ3จำนวนแล้วนะคะ อันนี้เป็นวิธีการหาเศษส่วนที่เท่ากันโดยวิธีการคูณสำหรับวันนี้ เนื้อหาในวันนี้นะคะก็มีเท่านี้นะคะ ขอบคุณค่ะ